สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วน้ำฝนพาแซ่บมาแล้วจ้ามาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินยำหอยนางรมจ้า หอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง หอมเจียวจ้ะพี่น้อง โพดโพหอมเจียวจ้ะ คนใส่กันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อืม มาจ้าพี่น้อง อืม อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้องไงแฮง อืม หวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม หวานพี่น้อง อืม ละลายในปากพี่น้อง แซ่บจ้ะ อืม ไก่กับขวดพี่น้องเอ้ย อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้ำฝนพาเซ่บนำด้วยจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า